สวัสดีค่ะ <laughs> ไม่ได้เป็นอินเดียนะ สระผม แล้วก็เข้าครัวทำกับข้าวกิน ตำซั่วตำมั่ว ตำซั่วตำมั่ว ส้มตำเพื่อนให้มาก็แช่ตู้เย็นไว้กินได้นะ ไม่เสีย ส้มตำเอามาแช่ตู้เย็นกินได้จ้า รสชาติเหมือนเดิม แม่นาก็เลยเอามาทำตำมั่วตำซั่ว ผักใส่คลุกเคล้า ไม่ต้องใส่ ไม่ต้องเพิ่มอะไรหรอก เพิ่มแค่ผัก แล้วก็ปลาทอด ปลาทอดกรอบเลยล่ะ ปลาก็แกะเอาก้างออกแล้วแต่เนื้อก็ลงไปทอดใหม่ กินกันจ้า พวกว่าอินเดีย น่าตกใจ ปลา ปลา ปลาดุก ปลาดุกที่สั่งเข้ามาละ ทอดแล้วทอดอีกกินคนเดียวเนาะ ไม่มีใครกินด้วย เพื่อนมันก็ไม่กินปลาดุก ก็เลยไม่ได้เอาไปให้ คนที่กินก็ชวนมันมากินมันไม่มา กุนเชียง <laughs> กุนเชียงที่เหลือข้าวหมูแดง เก็บของเหลือกิน <laughs> ประหยัด ประหยัด อยู่แบบพอเพียงไง ประหยัด แต่ผักอะ หน้าหนาวต้องซื้อกิน ถ้าหน้าร้อนปลูกกินเอง แต่ก็ไม่ได้ปลูกทุกผักหรอก ปลูกเท่าที่มันขึ้น มันขึ้นอันไหนก็กินอันนั้น มันไม่ขึ้นก็ต้องไปซื้อเขากิน อร่อยนะ มีน้ำอยู่ข้างๆ แล้ว มันติดคอตาย กระบอกน้ำ แม่นาอ้วนขึ้นเนาะ หน้าหนาวนี่ไม่ทำอะไร กินอย่างเดียว กินตุนไว้เป็นพวกเป็นหมีอะ หมีมันยังกินตุนเลยตอนหน้าร้อน หน้าหนาวมันก็นอน ส่วนแม่นากินตุนเอาไว้หน้าร้อน เพราะว่าหน้าร้อนเข้าป่า สูญเสียพลังงาน หน้าหนาวก็เลยต้องกินตุนไว้ เอาไว้ทำงานหน้าร้อน <laughs> ตำถาด <laughs> ตำซั่ว ตำมั่ว กินเป็นถาดเลย คลิปที่ไปกินข้าว ก็ไปกินข้าวคั่วกะปิบ้านเพื่อนอะ มันยาวหน่อยนะจ๊ะ <laughs> ก็อยากให้ดูว่าเราคุยอะไรกัน ทำอะไรกันยังไง เราใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองนอกยังไง เวลากินเราคุยอะไรกันบ้าง อยากให้ดูยาวๆ เพราะว่าทุกคลิปแม่นาไม่ได้เอามาตัดต่อมาทำใหม่นะ แม่นาไม่ได้ซื้อแอปตัดต่อ ก็เลยตัดต่อไม่ได้ ก็ลงมันอย่างนั้นเลย ถ้าตัดต่อเป็นก็ไม่ให้ยาวหรอก แต่ก็ไม่ได้ว่า มันก็จะมีคำไม่สุภาพมั่ง คือเราพูดเล่นกัน พูดเล่นพูดหยอกล้อแบบ ไม่ได้ว่าเวลาทำคลิปพูดอย่าง นอกคลิปพูดอย่าง ไม่ใช่ พูดแบบนั้นอะ ชีวิตเป็นจริงเป็นแบบนั้น เวลารวมกลุ่มกันก็พูดหยอกกัน เวลาเข้าป่าก็แบบหยอกกันสนุก มันมีวันนั้นเลิกตั้ง 5 แม่กลับบ้านถึงบ้านเที่ยงคืนอะ เราสองคนกับเพื่อนคนที่ทำข้าวคลุกกะปิอะ นั่งคุยกัน ไม่ได้ลงคลิปอะ กลัวแฟนคลับเบื่อ เลยเอาคลิปเดียว คลิปที่กินข้าวคลุกกะปิ คุยกันเรื่องอยากไปเมืองไทย ไปเมืองไทย ได้ไปหาคนนี้คนนู้นคนนั้น ไปทำบุญ ทำไปบริจาคอะไรก็คุย พบปะพูดคุยเพื่อนฝูงญาติพี่น้อง เที่ยวตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้น แล้วก็ขากลับมาก็ซื้ออันนู่นนี่นั่นกลับแค่นั้นนะ แม่บอกว่าปีนี้ถ้าโควิดมันดีขึ้นหรืออะไรดีขึ้น ก็อยากจะกลับไปเหมือนกัน กลับไปหลายๆ เดือนหน่อย จะได้ไปเจอพวกนู้นนี่นั่น ถ้ากลับไปเดือนเดียวมันไม่ได้เจอใครอะ เหนื่อยเราด้วย รีบเจอรีบกลับเงี้ย อร่อย เราไปทำอะไรที่แบบเราคิดไว้ที่เนี่ย ว่าเรากลับไปเราจะทำนู่นนี่นั่น เราไปทำให้อย่างใจคิด ก็บอกว่า ตอนนี้ถ้ากลับไป ถูกกักตัว 20 วัน ไม่ใช่ 14 วัน แม่นาก็เห็นดูข่าวเนาะ ที่เขากักตัว กลับไปแล้วกักตัวน่ะ บางคนไปอยู่สถานที่แบบไม่ดีอะไรประมาณเนี้ย โดนกักตัวออกไปไหนไม่ได้ อยู่สถานที่ไม่ดี ยิ่งอึดอัดใหญ่เลย แฟนแม่นาก็อยากไปด้วย ก็เดี๋ยวดูสถานการณ์ ภาวนาว่าอะไรมันดีขึ้น คนที่เมืองไทยก็จะได้ดีขึ้น กลับมามีงานการทำ การค้าค้าขาย สถานที่ท่องเที่ยว กลับมาเหมือนเดิม ถึงไม่ 100% ก็สัก 95% นะ โอเค ไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป จะเบื่อกันสักคำ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตามกันนะจ๊ะ